ค่ะทุกคนเตรียมของส่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านนี้จากการเป็นลูกค้าแล้วก็เปิดใจเป็นตัวแทนขายพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะลูกค้านัดรับทุกคนรอติดตามนะคะว่าลูกค้าคนนี้เป็นคนแบบใดหน้าตาจังใดเป็นหยังคือกล้าตัดสินใจกิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของโบต้าพีนะคะ ลูกค้ามีปัญหาตรงไหน ทุกคนรอติดตามชม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องแบมจะเก็บใส่ถุงนะคะ ทุกคนเก็บใส่ถุง หิ้วไปให้นะคะ ทุกคนหิ้วไปให้ลูกค้านัดรับอยู่อำเภอภูเวียงนะคะกะสิขับรถไปประมาณ30 กิโลนะคะ ทุกคนเนาะ
แม่น้องแบใส่สีนี่เหรอ
จะเอาอันแยกใส่นะคะน้องเบลนะ แยกใส่นะคะ อันนี้ก็สิเก็บใส่ถุง หิ้วไปให้พร้อมนะคะ ทุกคนลูกค้านัดรับ ลูกค้าคนนี้เพิ่นเป็นคุณครูนะคะ ทุกคนน้องเบลเก็บใส่ลูกค้าคนนี้เพิ่นเป็นคุณครู สอน เด็กน้อยประถมนะคะ ทุกคนเพิ่นก็มีปัญหาตรงใดทุกคนรอติดตามชมต่อไปนะคะแพ็คใส่ถุงหิ้วไปให้เพิ่นขับรถไปประมาณ30 กิโลเดี๋ยวหน้านี้ ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนแล้วค่อยจะพาทุกคนไปส่งให้กับลูกค้าท่านนี้นะคะ ทุกคนค่ะเก็บไว้ก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะนี่มีแกงไก่ใส่ฟักทองแล้วค่ะต้มจืดนะคะ ทุกคนอู้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะมากินนำกันก่อนสิไปส่งของให้กับลูกค้านะคะ มาค่ะทุกคนกินข้าว ข้าวเช้านะคะ ทุกคนค่ะข้าวเช้าลูกเที่ย ทุกเที่ยกะสิกินแบบ ประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเบลล่าคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาค่ะมากินข้าว กินข้าวแล้วค่อยไปส่ง ลูกค้านัดรับตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณ10:30นะคะ ทุกคน 10:30เนาะ
อันนี้เที่ยงแล้วอันนี้เที่ยงแล้ว
ก็กินข้าวก่อนอันนี้ก็คือข้าวเช้าเพราะว่า มื้อเช้ากินโปรตีนกับกาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็
โอ้ลืมกินโปรตีน
โปรตีนก็เฮ็ดให้เราอิ่มท้องอยู่โดนอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนที่ร่างกายมนุษย์เรา จำเป็นต้องการนะคะ ทุกคนบ่แม่นเป็นยาลดน้ำหนัก แต่ว่ามันมีหน้าที่ช่วยลดน้ำหนักลดไขมันได้เด้ค่ะนะคะ
โต ต้า
ทุกคนเนาะผู้ใดอยากกินอยาก
โอโป
ทดลอง ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเนาะ มาค่ะมากินข้าว มากินข้าวไปนำกัน
เอาน้ำที่
เบลล่าจะกินโปรตีน
เข้าไปก่อนนะก่อน
อืมเก่งมากเลย อืม ไปค่ะทุกคนขับรถไปส่งของน้องเบลล่าไปเป็นหมู่นะคะ ทุกคนเอาโปรตีนไปส่งลูกค้านะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยลูกค้ามาแล้วค่ะ เป็นลูกค้าคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะเนาะนี่เพิ่น จะมาเอาพรีไบโอนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พาเนาะค่ะพี่พาเป็นคุณครูเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วก็เป็นลูกค้ามาก่อนตัดสินใจเป็นตัวแทนย้อนหยังพี่พาคือตัดสินใจกินค่ะ อันนี้เอาโปรตีนมาส่ง
ค่ะ20 ซองค่ะ
พี่พา
พรีไบโอ
พี่พามีปัญหาอะไรทำไมถึงเลือกทานโบต้าพี
มีปัญหาคือ หน้าท้องใหญ่มากนะคะ ต้นขาใหญ่ ใส่ชุดข้าราชการอึดอัดมาก ขึ้นบันไดไปสอนนักเรียนนี่สุดยอด ขึ้นบ่ไหวได้พักบันไดก่อนนะคะ
แล้วเป็นหยังพี่พาคือตัดสินใจเป็นตัวแทนค่ะ
ทานแล้วมันได้ผล ทีนี้จะซื้อทานเพิ่มมันก็แพง ก็เลยตัดสินใจเป็นตัวแทนดีกว่า จะได้ขายด้วยแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์มากินเองค่ะ
แล้ว จ้ะ ก็คือแบบว่าซื้อกินเองแล้วก็ขายไปพร้อมก็สรุปก็คือเรากินฟรีกินในต้นทุนที่มั่นต่ำกว่านะคะทุกคนแล้วทีนี้การขายของพี่พาก็มีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบ่ค่ะ
กินใช ค่ะ ต่ำกว่า ปกติตอนนี้เลยก็คือไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ ลูกค้าที่จะมาซื้อตอนนี้คือมาซื้อที่บ้าน แล้วก็เป็นลูกค้าเก่านะคะตอนนี้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
พี่พาก็ดีขึ้นบ่ค่ะจากการทานโบต้าพี
ก็รู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะ มันดีขึ้น แต่ก่อนคือเป็นคนที่สายตาแบบแพ้แสงเยอะมาก แบบว่าแสบตามากอะไรเงี้ย พอทานโบต้าพีรู้สึกว่า
โอ้
สายตาเรารู้สึกมองดีขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เรา เวลาที่แล้วทีนี้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยเหนื่อยระหว่างวันนะคะ สามารถที่จะทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแบกหามงานสวนนะคะ เราก็ทำไปควบคู่กันเลยนะคะ
โอเคค่ะ มื้อนี้ก็เอาโปรตีนมาส่งพี่พาเนาะค่ะ พี่พาก็เป็นคุณครูนะคะ ทุกคนค่ะนี่พี่พาก็ยังเป็นคุณครูเพิ่นก็ยังตัดสินใจเลือกทานเพราะว่าสินค้าก็เป็นสินค้าคุณภาพเนาะค่ะเนาะบ่แม่นสินค้าตามกระแสกินแล้วดีเพื่อสุขภาพ สุขภาพในด้านของสุขภาพของพี่พามีปัญหาหยังบ่จ้า
ในเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของนี่แหละ คือระบบภายในผู้หญิงนะคะ ก็จะมีแบบตกขาวนะคะ ตกขาวอะไรเงี้ย แต่พอทานตัวนี้เข้าไป ไอ้ตกขาวกางเกงในมีรูสินะคะ มันก็หายไปนะคะ ก็ประทับใจนะคะไอ้ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างหนึ่งก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่หิวของหวานบ่อยมากนะคะ กินหวานประจำนะคะทำงานนี่คือต้องกินน้ำหวานไปด้วยนะคะ ติดมากเลยชาเขียวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้คือได้กินโปรตีนเหมือนว่าร่างกายของเราอ่ะ มันได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยที่จะอยากกินพวกของหวานแล้วนะคะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่แบบดีใจมากนะคะ ว่าการทานของหวานเราก็รู้นะคะ ว่ามันเสี่ยงนะคะ ต่อโรคภัยในอนาคตเนาะเพราะนั้นก็เลือกสิ่งที่ดีนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ
ไปส่งโปรตีนกลับมาฮอดบ้านแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะถ้าผู้ใดมีปัญหาตกขาวการลดน้ำหนักบ่เห็นผล หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพปวดเมื่อยตามร่างกายกินข้าวบ่แซ่บปวดกระดูกกระเดี่ยวนะคะ ทุกคนหรือว่าอยากทานเพื่อสุขภาพ อยากทานเพื่อดูแลรูปร่างมีปัญหาตรงใดทุกคนสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแบมได้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ